เดลิมิเรอร์ออนไลน์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้
มหาดไทยหนึ่งควงอธิบดีกรมต่างๆดูสภาพความเสียหายอุทกภัยเตรียมฟื้นฟูสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ลั่นให้ชาวบ้านกลับมาใช้ชีวิตปกติเร่งด่วนเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายอนุทิน ชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะประกอบด้วยอธิบดีกรมต่างๆอาทิกรมการปกครองกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรมพัฒนาชุมชนกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้เดินทางมายังอุทยานแห่งชาติน้ำตกซีโปหมู่สามตำบลเฉลิมอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสโดยมีว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัด นราธิวาสพลโทปราโมทพรหมอินทร์แม่ทัพน้อยที่สี่พลตรีเฉลิมพรขำเขียวผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสนายวิมุตติ อำพันมณีนายอำเภอระแงะนายชายสุวรรณชาติผอ.สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หกสาขาปัตตานีนายพีรวัฒน์ดาโอหัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกซีโปนายณัฐมุตดีนอูมาประธานคณะทำงานรัฐมนตรีว่าการแรงงานดร.ซาการิยาสอิสสเขตสี่พรรคภูมิใจไทยคอยให้การต้อนรับเมื่อนายอนุทินรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเดินทางมาถึงได้เข้าเยี่ยมสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอระแงะซึ่งเป็นชุดช่างที่เข้าซ่อมแซมบ้านเรือนของประ ประชาชนที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยพร้อมทั้งได้ขอขอบคุณที่ทุ่มเทเสียสละเพื่อพี่น้องประชาชนให้สามารถกลับมาอาศัยบ้านพักได้ตามปกติสุขซึ่งต่อมานายอนุทินรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้รับฟังการบรรยายสรุปอุทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอระแงะจากนายวิมุตตินายอำเภอระแงะโดยภาพรวมเกิดอุทกภัยครั้งรุนแรงเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีประชาชนได้รับความเดือดร้อน หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบเก้า หลังคาเรือนรวม เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าสิบ คนบ้านเรือนเสียหายทั้งหลัง สามสิบเอ็ด หลังคาเรือนเสียหายบางอส่วน สี่ร้อยสาม หลังและมีชาวบ้านเสียชีวิต สี่ คนและล่าสุดนายนิกรสามเมาะ สามสิบเก้า ปียังสูญหายหาไม่เจอเป็นเวลา สิบหก วันแล้วนอกจากนี้นายธีรวัฒน์ดาโอหัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกซีโปได้บรรยายสรุปเกี่ยวกับคอ
เรียนท่านอนุทินชาญวีรกูล
ความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อน้ำตกซีโปซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวอันลือชื่อมีด้วยกันเก้าชั้นมีจุดที่ได้รับความเสียหายจากน้ำป่าบนเทือกเขาไหลทะลักจำนวนห้าจุดใหญ่รวมแปดไร่แถมทางน้ำไหลได้เปลี่ยนทิศทางมีกองซากต้นไม้ใหญ่ถูกกระแสน้ำพัดพาลงมาจากเทือกเขาสามจุดระวมากว่าสามร้อยต้นซึ่งมีขนาดตั้งแต่หนึ่งคนโอบถึงสามคนโอบซึ่งขณะนี้ได้เร่งมีการฟื้นฟูในการขนย้ายซากต้นไม้ใหญ่ออกจากพื้นที่และคาดว่าจะสามารถเปิดให้ประชาชนได้ท่องเที่ยวตามปกติในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
รองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอ ผู้บริหาร องค์กรบรรยายสรุปข้อมูลพอคร่าวๆพอสังเขปดังนี้ครับ สถานการณ์แม่น้ำสายบุรี พื้นที่อุทกภัยซึ่งมีปริมาณฝนสูงสุดคือพื้นที่ที่จังหวัด ชาวระแงะ นะครับ วันนี้ผม และคณะนะครับ วันนี้มาสายแนะนำ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ทีละคนนะ
ที่จะถึงนี้ต่อมานายอนุทินรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้พบปะพี่น้องประชาชนชาวตำบลเฉลิมจำนวนห้าร้อยคนที่บริเวณลานเอนประสงค์ของอุทยานแห่งชาตินาก้าซีโปโดยภาพรวมได้กล่าวสรุปแสดงความเสียใจต่อเหตุอุทกภัยที่เกิดขึ้นและรับปากว่าจะเร่งฟื้นฟูพื้นที่บ้านเรือนของประชาชนที่ได้รับความเสียหายมาครั้งนี้
เพราะว่าเวลา มาชมก็ ขอกำลังใจบ้างเหมือนกันนะครับ เราต้องให้กำลังใจซึ่งกันและ สิ่งที่ดีๆ และมีสุขภาพแข็งแรงมีอายุยืนยาว รัฐบาลก็ได้เร่งระดม ความช่วยเหลือต่างๆโดยเฉพาะยิ่งการเยียวยาและการฟื้นฟูสภาพ ของบ้านเรือนก่อนถนนหนทาง
ได้นำอธิบดีกรมต่างๆที่เกี่ยวข้องมาดูสภาพและรวบรวมข้อมูลในการหาทางช่วยเหลือประชาชนในทุกรูปแบบให้กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยเร็วนราธิวาสเป็นหนึ่งในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยหนักที่สุด
นะครับของ สาธารณ สาธารณูปโภคต่างๆก็ ในส่วนของจังหวัดนราธิวาสเองก็ ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้
ซึ่งล่าสุดทางสำนักงานป้องกันและสาธยานพรานราธิวาสได้มีการสำรวจความเสียหายผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเพื่อเสนอต่อรัฐบาลซึ่งในขณะนี้ทางรัฐบาลได้อนุมัติงบประมาณจำนวน
ใช้งบ พื้นที่ประสบภัยนะครับ มาดูแลในเบื้องต้น ตอนนี้ทางรัฐบาลผ่านกระทรวงมหาดไทยก็ได้จัดสรรงบประมาณในการที่จะมาฟื้นฟู
หนึ่งร้อยล้านบาทมาทำการฟื้นฟูนอกเหนือจากงบฉุกเฉินที่ทางจังหวัดได้เข้าให้การช่วยเหลืออยู่แล้วซึ่งก่อนเดินทางกะรับนายอนุทินรองนายกรัฐมนตรี
นะครับ ซ่อมแซม แล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านอีก หนึ่งร้อยล้านบาทในเขตจังหวัดนราธิวาสเพราะว่าเป็น จังหวัดที่มีความเสียหายเยอะ
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้มอบถุงยังชีพจำนวนห้าร้อยชุดให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยในการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น
นะครับในส่วนจังหวัดอื่นๆก็ การช่วยเหลือนี้ก็ ในเรื่องของจำนวนเงินที่ลงไปช่วยเหลือ
ด้านนายอนุทินรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่าทางรัฐบาลได้เร่งระดมให้ควา
จังหวัด ก็ มี งบ ฉุกเฉินของผู้ว่าราชการจังหวัดอยู่พื้นฐานอยู่แล้วนะครับ ส่วนจำนวนเงินที่ลงไป
มอช่วยเหลือต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเยียวยาและการฟื้นฟูสภาพบ้านเรือนถนนหนทางสาธารณูปโภคต่างๆซึ่งในส่วนของจังหวัดนราธิวาสเอง
เยียวยา ในการ ซ่อมแซมนะครับฟื้นฟูเนี่ยก็ ขึ้นอยู่กับ การรายงานของของพื้นที่มานะครับ
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดได้ใช้งบพื้นที่ประสบภัยมาดูแลบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น
พื้นที่ไหนเสียหายมาก เราก็
ตอนนี้ทางรัฐบาลผ่านกระทรวงมหาดไทยได้จัดสรรงบประมาณซ่อมแซมและช่วยเหลือชาวบ้านจำนวนหนึ่งร้อย
จัดสรรงบประมาณลงไปพื้นที่เสียหาย ไหนเสียหายน้อยเราก็จัด ให้เหมาะสมไปไม่ไม่มีไม่มีคำว่า
ล้านบาทในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเพราะเป็นจังหวัดที่เสียหายเยอะและในส่วนของจังหวัดอื่นๆก็มีการช่วยเหลือมีจำนวนเงินที่ใช้ในการช่วยเหลือทุกจังหวัดมีงบฉุกเฉินของผู้ว่าราชการจังหวัดมาใช้อยู่แล้วจำนวนเงินที่ลงไปเยียวยาในการซ่อมแซมฟื้นฟูก็ขึ้นอยู่กับการรายงานความเสียหายในแต่ละพื้นที่ซึ่งพื้นที่ไหนเสียหายหน้าเราก็จะจัดสรรงบประมาณลงไปพื้นที่ไหนเสียหายน้อยเราก็จัดสรรงบประมาณตามความเหมาะสมไม่มีคำว่าเลือกปฏิบัติไอ
เลือกปฏิบัติหรือใดๆ
ดะดะทั้งสิ้นปฏิตาโหนดกระโทกผู้สื่อข่าวนราธิวาสรายงานเดลิมิเรอร์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้สื่อยุคใหม่ส่องทุกมุมมองสื่อกลางเพื่อประชาชน